ครับพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ วันนี้กับพวกกับคนไทยคือเราครับทางช่อง YouTube คนสองพันกีบนะครับ ครับรับวันนี้ อยากจะมาบอกสู่ฟังเรื่อง เตรียมตัวเดินทางไปอิสราเอลนะครับเนาะ ขั้นตอนของผมตอนนี้ก็อยู่ที่ รอตรวจสอบประวัตินะครับ ก็จะไป ตรวจสอบประวัติที่สิบสี่ นะครับลงไปกรุงเทพนะครับเนาะ ผู้ใดตรวจสอบประวัติพร้อมกันกับพบพ้อกันทางกรุงเทพนะครับวันที่สิบสี่ครับ ผม หาไทยนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งคนที่ ยื่นสมัคร โครงการ TIC ที่จะเดินทางไปอิสราเอลนะครับ รุ่นที่สิบสี่ครับ วันนี้กับวันที่ หกนะครับตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ครับอยู่ที่ จังหวัดระยองนะครับ ก็จะเดินทางจากระยองไปกรุงเทพ ในวันที่สิบสี่ตอนเช้านะครับ แล้วรอลุ้นกันว่าหลังจากตรวจสอบประวัติแล้ว เพิ่นจะให้เฮ็ดขั้นตอนไหนต่อไปตรวจโรคให้จังได สิผ่านบ่ก็ รอติดตามกันเนาะครับบ่ผ่านก็สิได้เฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาคือเก่าถ้าผ่านก็ไป สู่งานอยู่เมืองนอกลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ผู้ใดเป็น เพื่อนร่วมงานหรือว่าพี่ๆร่วมงานอยู่ทางพุ่นกะ ท่านแม่นได้ไปกะให้การต้อนรับไม่ได้ครับ ฝากเนื้อฝากตัวนำผู้ที่ไปนำกันกะ เอาใจช่วยกันเนาะครับ ไปสู่งานทางพุ่นลองเบิ่งหามันดีกว่าบ้านเฮาเห็นว่ามันดี คนอยากมาก็ได้คนอยากไปก็หลาย กะ ลองเบิ่ง สู้ๆครับไปลองเบิ่งนะครับเนาะวันที่สิบสี่พ้อกันกรุงเทพครับสวัสดีครับ